หลักการใช้ชีวิตง่ายๆแต่สุขใจครับจงมีชีวิตอยู่ด้วยจิตแห่งความรักครับรักโดยไม่หวังผลตอบแทนนะแล้วคุณจะไม่ต้องพบกับคำว่าความผิดหวังครับความแค้นความเสียใจอย่างที่ผ่านมาจงมีชีวิตอยู่ด้วยการให้อภัยครับแล้วคุณจะพบว่าคุณมีจิตใจที่แจ่มใสตลอดเวลาไม่ปวดร้าวกับอดีตใดๆจงมีชีวิตอยู่ด้วยการรู้จักตนเองครับมากกว่ารู้จักผู้อื่นแล้วคุณจะพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่แก้ไขด้วยตัวเราทั้งสิ้นครับจงมีชีวิตครับอยู่ด้วยการอยู่อย่างพอเพียงครับแล้วคุณจะพบว่าคุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเกินความจำเป็น ด้วยความอยากและความโลภครับจงมีชีวิตอยู่กับความจริงครับแล้วคุณจะพบว่าจิตของคุณได้รับการปล่อยวางอย่างแท้จริงโดยไม่คาดหวังกับสิ่งใดเกินไปจงมีชีวิตอยู่อย่างผู้ให้ครับมากกว่าการเป็นผู้รับครับแล้วคุณจะพบกับความสุขลึกๆที่เป็นยาอายุวัฒนะจากการได้นั่นเองครับจงมีชีวิตอยู่อย่างมีศีลสมาธิปัญญาแล้วคุณจะพบกับคุณค่าของชีวิตที่มีแต่คำว่าสะอาดสว่างสงบครับจงมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอดีตคือประสบการณ์ครับอนาคตยังมาไม่ถึงฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วคุณจะพบว่าชีวิตจะดีขึ้นและมีความสุขขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดครับจงมีชีวิตอยู่ด้วยการสะสมความดีและ บุญกุศลนะครับให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีตัวช่วยตลอดเวลาครับขอบคุณข้อความดีๆจาก Facebook ฝากไว้ให้คิดครับ